แม้แต่คุณก็มองว่าฉันไม่มีเหตุผล ฉันนึกว่าคุณรู้จักฉันดีที่สุด แต่มันไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
ใช่ ผมอาจจะยังไม่รู้จักคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มากพอที่จะทำให้ผมหยุดสนใจผู้หญิงคนอื่น สำหรับผม คุณคือคนที่พิเศษที่สุด
เดี๋ยว อะไรอ่ะ ทำไมไม่เล่นตามบท
ผมไม่อยากเล่นละครอีกต่อไปแล้ว ผมเคยโกหกว่าผมรักคุณ รู้สึกดีกับคุณ หลอกให้คุณเชื่อใจผม
แล้วนายก็ทำสำเร็จ ฉันไม่รู้เลยว่ามันเป็นแค่เรื่องเสแสร้ง
ที่คุณจับไม่ได้ว่าผมโกหกไม่ใช่เพราะว่าผมเล่นละครตบตาคุณเก่งหรอกนะ แต่ เป็นเพราะว่าผมชอบคุณจริงๆ
แล้วเอาแล้วกำลังจะบอกรักกันแล้ว
เราอาจจะยังรู้จักกันไม่นาน แต่เราผ่านความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วน ผมไม่เคยนึกเลยนะว่าคนอย่างผมเนี่ยจะยอมเจ็บ ยอมตายเพื่อใครได้ แต่เพื่อคุณ ผมยอม มีเหตุผลมากมายเลยนะ ว่าทำไมผมถึงชอบคุณ ถ้าคุณยอมตกลงเป็นแฟนกับผม ผมจะเล่าให้ฟังนะ นะ
ไม่ นายต้องบอกเหตุผลฉันมาข้อหนึ่ง ว่าทำไม นายถึงชอบฉัน
ผมชอบคุณเพราะว่านิ้ว
นิ้ว
ใช่ นิ้วนั้นโซของน้องนั้นโซคิ้ว
บ้า
เอา คุณจะหนีผมไปไหน เดี๋ยวเพิ่งหนีไป ผมมี เรื่องจะขอคุณหน่อย
ขออะไร
ผมขอ ขอฟันหน่อยนะ
ขอฟัน โอ๊ย จะมาขอฟันได้ไง
โอ้ย ผมหมายความว่าผมขอคุณเป็นฟันคนปัจจุบันแฟนคนปัจจุบัน เป็นแฟนกันนะ เรามาคุยเรื่องแต่งงานกันเลยดีกว่า
ฮะเพื่อนจะขอเป็นแฟนจะคุยเรื่องแต่งงานแล้วเหรอ
งานแต่งของเราที่ไหนผมหมายถึงงานแต่งงานของแดนไทยกับน้องสาวคุณต่างหาก
เดี๋ยวก็โดนอีกสมัด
โอ้ใจเย็นใช้แต่กำลังนะคุณอ่ะ ก็คราวที่แล้วอ่ะเขาโดนขัดจังหวะซะก่อนครั้งเนี้ยห้ามพลาดเด็ดขาด ตกลงนะ ตกลงให้ผมหอมแก้มนะ
ไม่ใช่
ฉันฝันได้เจอนางฟ้า ที่แสน
สองทีนะ
โอบกอดฉัน มอบไออุ่นที่ฉันไม่เคยได้สัมผัส โลกความเป็นจริงไม่เคยคิด